คือประเทศไทยเราเนี่ยสัก สาม ปี ห้า ปีให้หลังเนี่ยมีเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ครับ
เออแล้วคือผมมีวันหนึ่งไปเจอน้องแจมอ่ะโอ้โหแบบรูปน้องแจมแบบเจอน้องแจมผมว่าเอ้ยแจมเป็นไรอ่ะตาเหลืองๆนะเราอ่ะ
อืม เออเออ อืมอืม
คือมันนอนไม่หลับหรือมันมีอาการอะไรหรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนั้นเป็นยังไงบ้างน้องแจม
อืมอืม
ค่ะก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเลย
อ๋อ
อืม
แล้วก็มันจะมีช่วงที่บ้านเราฝุ่น พีเอ็ม
อุ๊ย
อืมนี่
หนักมากๆ
เยอะ
อุ๊ย
เป็น
ใช่ไหมคะ
จมูกแดงเลยอะ
แพนด้า
คนที่เป็นภูมิแพ้ก็คือเราจะแบบมีต้องทุกอย่างเลยตั้งแต่ไอจามเจ็บคอ
เออ
อืม
แล้วก็น้ำตาไหล มันจะน้ำตาไหลตลอดเวลา
อืม อืมอืม
ถุงใต้ตาบวม
ผิวเป็นผื่นแพ้ง่ายใต้ตาบวมแล้วก็จะเป็นเขียวๆใต้ตา
อืม
โอ้โฮ
ค่ะ
อืม
นั่นน่ะ
เออ
คือเราไม่ไหวเลยแล้วเราเหนื่อยเราไปทำงานเราเจ็บคอไปหมดค่ะ
อืมเนี่ยแล้ว
อืม
ใช่
คือช่วงนั้นน่ะคือลูกผมอะลูกคนที่สองก็กำลังฉีดวัคซีน
ครับ
เราก็แบบเป็นห่วงเอ๊ะหรือว่าแจมมันเป็นตับอักเสบหรือว่าแบบ
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โฮ
ไวรัสหรืออะไร
อืม
เออน่ากลัว
วะคือแบบเจอน้องเขาเขาตาเหลืองแล้วก็แบบคือปากเขาแห้งจนมันพองอะ
ใช่แต่เราแบบเฮ้ย
เออเออ
ครับ
คือทุกอย่างมันดูอักเสบไปหมดเราก็บอกว่าเอ้ยเอาแจมอย่างนี้ดีกว่าคือตอนนั้นน่ะคือเราก็จะมีเรื่องโควิดด้วยนะช่วงสองสามปีก่อนผมก็จะมีสินค้าตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นสูตรเดิมคืออีมูกระป๋องเหลือง
เออเออ อืม ครับ อืม ครับ
ตัวนั้นเนี่ยอ่านดีเขาจะบอกว่าเป็นตัวบำรุงปอดแต่ตัวนี้มันเป็นตัวล่าสุดแล้วที่เราเอามาผสมกับคอลลาเจนด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ขายดีมากคือ
ครับ
ครับ
เป็นกระป๋องส้มทองนะครับที่เน้นวิตามินซีสำหรับคนที่แบบอยากจะเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันแบบว่าไม่ให้ร่างกายมันอักเสบนะแล้วตัวนี้ที่บอกว่าบำรุงปอดเนี่ยเพราะว่ามันมีสมุนไพรครับตั้งแต่ขิงนะแล้วก็พลูคาวนะกระเทียมนะคือทุกตัวตรงนี้มันกินเข้าไปเนี่ยมันจะหายใจลึกขึ้น
อืมอืม อืม
ใครที่แบบว่าทางเดินหายใจมันอักเสบอะบวมตลอดเวลาแล้วก็จะแบบว่าเจ็บคอระคายคอเนี่ยตัวนี้มันจะไปทำให้ชุ่มทั้งหลอดทางเดินหายใจเลย
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของคอลลาเจนไดเปปไทด์คือถ้ากินต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นเหมือนกลอุบายอ่ะคือนอกจากหายใจโล่งแล้วคนก็จะเสพติดการกินคอลลาเจนสูตรนี้ใช่ไหม
ครับ เออ
ครับ
ผมก็เลยใส่สูตรผิวเข้าไปด้วย